เน็ต ห้าสิบ กิก สามสิบ กิกทำอะไรได้บ้าง ดูหนังได้กี่เรื่อง ดู YouTube ได้กี่นาที ฟังเพลงได้กี่วัน แล้วเล่นเกมอ่ะ จะเล่นได้สักกี่ตา เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงของโปรโมชั่นตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ตอนนี้โปรเน็ตราคาถูกเกือบทุกตัวก็จำกัดปริมาณการใช้งานไว้หมดแล้วนะครับ ห้าสิบ กิกบ้าง สามสิบ กิกบ้าง แต่ก่อนอ่ะที่ให้เราใช้ได้ไม่อั้นเราก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะใช้อะไรไปเท่าไหร่บ้าง แต่ตอนนี้พอเริ่มจำกัดปริมาณการใช้งานและหลายๆท่านก็กลัวว่าเน็ตที่ได้มามันจะใช้ได้ไม่ครบเดือน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับว่าในการใช้งานแต่ละอย่างเนี่ยมันจะกินเน็ตไปขนาดไหนบ้าง เราจะใช้งานได้ครบเดือนไหม เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเน็ตฟรีจากการเปิดเบอร์ใหม่ของ ดี แท็ก มาทดลองให้ดูแล้วกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าการเปิดเบอร์ใหม่ของ True กับ ดี แท็ก เนี่ยเขาจะมีเน็ตมาให้คุณใช้ฟรีๆสิบกิกใช้ได้ยาวเจ็ดวันเลยเขาให้มาฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องกดรหัส ไม่ต้องสมัครอะไรเลย พอคุณลงทะเบียนเสร็จเปิดเบอร์อะไรเสร็จเนี่ยคุณก็แค่รอรับข้อความแป๊บหนึ่งมันจะมีข้อความแจ้งมาว่าได้เน็ตฟรีคุณก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูในแอป ดี แท็ก แล้วกัน นี่นะครับเขาจะให้เน็ตมาสิบกิกกับค่าโทรสามสิบนาที แต่เกี้ยใช้ไปหน่อยละเหลือ เก้าจุดเก้าแปด กิก แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาเป็นตัวแปรหลักนะครับ ถ้าจะให้เอาปริมาณเป็นที่ตั้งมันก็คงไม่ไหวเนาะ กว่าจะหมดสิบกิกเนี่ยเสียเวลาตายเลย เอาเวลาเป็นตัวตั้งง่ายกว่าครับ ผลที่ออกมาใกล้เคียงกัน convert ไปมาได้ โดยเราจะเปิดทิ้งไว้อย่างละสิบนาทีนะครับ แล้วก็เอาปริมาณเน็ตที่ใช้ไปเนี่ยมาคูณหก แค่นี้ก็จะได้ออกมาคร่าวๆแล้วว่าชั่วโมงหนึ่งเราใช้เน็ตไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูทั้งการดู YouTube แนวตั้ง แนวนอน การฟังเพลง แล้วก็การเล่นเกมเลยนะครับ คือ YouTube เนี่ยผมใช้เป็นตัวแทนของการดูหนังแล้วกันนะครับ คือถ้าจะให้เปิดหนังให้ดูเลย มันก็เสี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ แต่ YouTube เนี่ยผมเปิดคลิปของผมเอง มันจะเปิดกี่คลิปมันก็ไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการทดสอบทั้งหมดนี้ผมทดสอบด้วยไฟล์คุณภาพกลางๆนะครับ เราเน้นประหยัดคงไม่ไปวัดกับพวกวิดีโอ สี่ เค อะไรนั่นหรอกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากการดู YouTube แนวตั้งก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการดูวิดีโอแนวตั้ง สิบ นาทีเนี่ยเราจะใช้เน็ตไปทั้งหมด สี่สิบหกจุดสี่ เมกะไบต์ คูณ หก มาก็ตกชั่วโมงละ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะไบต์นะครับ ตีกลมๆมาก็ สองร้อยแปดสิบ เนาะ หนึ่ง กิกะไบต์อ่ะมี หนึ่งพัน เมกะไบต์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเอา สองร้อยแปดสิบ ไปหารพัน ก็จะเท่ากับ สามจุดห้า ชั่วโมง เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะครับ ถ้า หนึ่ง กิกะไบต์ดูหนังแนวตั้งได้ สามจุดห้า ชั่วโมง เพราะฉะนั้น สิบ กิกะไบต์ก็จะดูได้ สามสิบห้า ชั่วโมง สามสิบ กิกะไบต์ก็ หนึ่งร้อยห้า ชั่วโมง ถ้าหารเป็นวันมาก็เอา สามสิบ ไปหาร ก็ตกวันละ สามจุดห้า ชั่วโมง ถ้าเป็น ห้าสิบ กิกะไบต์ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมง หารเป็นวันมาก็ตก ห้าจุดเก้า ชั่วโมงต่อวัน หนึ่งร้อย กิกะไบต์ก็ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันนะครับ คือ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันเนี่ยคือ max สุดของคนปกติแล้วนะ คือมันไม่มีใครสามารถจะนั่งดูหนังอะไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วไง อย่างน้อยๆคุณก็ต้องกินข้าวต้องนอนถูกไหม ยิ่งวัยทำงานอ่ะมันจะเหลือเวลานั่งดูหนังได้จริงๆอ่ะไม่เกินวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงหรอกครับ แล้วอันนี้ก็ไม่ได้เฉพาะแค่ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอของ Facebook TikTok หรือ Instagram อะไรเนี่ย ถ้าเป็นการดูวิดีโอแนวตั้งเนี่ย อัตราการกินเน็ตก็จะประมาณนี้แหละครับ ใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นกลุ่มที่ชอบไถฟีด ดูวิดีโอเฉพาะแนวตั้งอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้พลิกหงายลงมาดูแนวนอนเต็มจอเนี่ย โปร สี่ เมกะบิต per sec เดือนละ สามสิบ กิกนี่ก็พอการใช้งานแล้วนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายดูจริงจัง กดดูเต็มหน้าจอเลยอ่ะ ดูตามแนวนอนเลย อัตราการใช้อินเทอร์เน็ตก็จะต่างจากนี้เป็นร่วมเท่าตัวครับ เพราะจากการทดสอบการดูวิดีโอแนวนอน สิบ นาที มันจะใช้เน็ตไปทั้งหมด เก้าสิบสามจุดหก เมกะไบต์ แนวตั้งใช้ไปแค่ สี่สิบหกจุดสี่ แนวนอนกินเข้าไป เก้าสิบสามจุดหก มันจะต่างกันประมาณเท่าตัวนะครับ เก้าสิบสามจุดหก เนี่ยคูณหกมาก็จะตกอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมกะไบต์ เอาไปหารพันก็เท่ากับ หนึ่ง กิกะไบต์ จะดูได้ทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดแปด ชั่วโมง ถ้า สิบ กิกก็ สิบเจ็ดจุดแปด ชั่วโมง ถ้าเป็น ห้าสิบ กิกก็ แปดสิบเก้า ชั่วโมง หารเป็นวันมาก็ตก สองจุดเก้า ชั่วโมงต่อวัน แปดสิบ กิกก็ประมาณ สี่จุดเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน เก้าสิบ กิกก็ ห้าจุดสามสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าเป็น ร้อย กิกก็จะประมาณ ห้าจุดเก้า ชั่วโมงต่อวันนะครับ ต่อไปก็ไปดูที่การฟังเพลงกันต่อนะครับ ในที่นี้เราจะวัดจาก Spotify นะครับ จากผลการทดสอบที่ได้มาเนี่ย ถ้าเราฟังเพลงจาก Spotify เป็นเวลา สิบ นาที มันจะกินเน็ตไปทั้งหมด สิบเจ็ด เมกะไบต์นะครับ ก็เท่ากับว่า หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะจะกินเน็ตทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง เมกะไบต์ ตีเป็นตัวเลขกลมๆมาก็ประมาณ ร้อย เมกต่อชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง กิกะไบต์ก็จะฟังเพลงได้ทั้งหมด สิบ ชั่วโมง ถ้าเป็น สิบ กิกะไบต์ก็ ร้อย ชั่วโมง หารเป็นวันมาก็ตกวันละ สาม ชั่วโมง สามสิบ กิกะไบต์ก็ สามร้อย ชั่วโมง ถ้าหารเป็นวันมาก็ตกประมาณ สิบ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายฟังเพลงเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณสมัครแค่โปร สี่ เมกะบิต per sec เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่จบเลยนะ มันฟังได้วันละ สิบ ชั่วโมงอะ อย่างที่บอกคนปกติอะฟังไม่ถึงแล้วครับ แถมการฟังเพลงอะมันไม่ได้ต้องใช้เน็ตเร็วอะไรมากมายนัก เน็ตไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec ที่เขาติดมาให้อะนั่นก็พอการฟังเพลงแล้วนะครับ ว่าง่ายๆ ถ้าคุณใช้แค่ฟังเพลงหรือไถฟีดบ้างดู TikTok บ้างอะไรเนี่ย โปร สี่ เมกะบิต per sec นี่เหลือๆเลยนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยประหยัดสุดแล้ว โอเค ต่อไปก็ไปดูที่การเล่นเกมกันต่อนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะฉะนั้นขอไม่แคปหน้าจอให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยผมจะใช้ Call of Duty เป็นตัวแทนในการเล่นเกมนะครับ อันนี้ผมวัดมาให้ สอง แบบนะครับ แบบแรกเอากันตั้งแต่เริ่มเกมเลย เอาตั้งแต่พวกโหลดไฟล์โหลดแพ็คอะไรด้วยนะครับ อันนี้จะใช้เน็ตเยอะหน่อย กว่าจะโหลดกว่าจะติดตั้งอะไรเสร็จเนี่ยปาไปเกือบ เจ็ด นาทีแล้ว เหลือเวลาได้เล่นจริงๆไม่ถึง สาม นาที แต่กินเน็ตโหดมาก สิบ นาทีใช้ไปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสอง เมกะไบต์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกมันคือตัวเลขของการโหลดไฟล์ต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้าเล่นครั้งแรกเนี่ยแนะนำว่าให้โหลดทุกอย่างผ่าน Wi-Fi ก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนการทดสอบอย่างที่สองเอาแต่ตัวเกมเพียวๆไม่ต้องโหลดอะไรมาเลยอ่ะเพราะว่าตะกี้เราโหลดไปหมดแล้วสำหรับการเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ยสิบนาทีจะใช้เน็ตไปทั้งหมดแค่สี่สิบแปดเมกะไบต์เองนะครับเทียบกับครั้งแรกน้อยกว่าเยอะเลยอันเนี้ยสิบนาทีใช้เน็ตไปสี่สิบแปดเมกะไบต์ใช่ไหมคิดเป็นชั่วโมงมาก็ตกสองร้อยแปดสิบแปดเมกะไบต์หารพันมาหนึ่งกิกะไบต์ก็จะเล่นได้ประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมงสิบกิกก็สามสิบห้าชั่วโมงหารเป็นวันมาก็ตกวันละชั่วโมงนิดๆถ้าห้าสิบกิกะไบต์ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชั่วโมงหารเป็นวันมาก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันแต่ถ้าเป็นร้อยกิกก็จะเล่นได้ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบชั่วโมงหารเป็นวันมาก็จะได้ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงต่อวันนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมก็ลองเอาตัวเลขตัวนี้ไปพิจารณาเปรียบเทียบกับโปรที่คุณจะเลือกใช้ดูนะครับส่วนโปรอะไรจะได้เน็ตเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ลองติดตามดูในช่องเราได้นะครับผมจะมีอัปเดตโปรของทุกค่ายเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้วหรือไม่ก็เข้าไปเช็คอัปเดตในเว็บของช่องเราก็ได้นะครับเว็บนี้นะครับ มิสเตอร์ฟาฬ ดอท คอม เอ็ม ไอ เอส ที อี อาร์ เอฟ เอช เอ แอล ดอท คอม นะครับเราจะมีอัปเดตรายละเอียดแล้วก็รหัสกับราคาในการสมัครเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับโอเคสำหรับข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะพอมีประโยชน์ต่อการเลือกใช้โปรให้คุ้มค่ากับการใช้งานของแต่ละคนบ้างนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้าลาตรงนี้นะครับสวัสดีครับ